Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว S ราคาหน้าร้านเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ไปดูรีวิวกัน
Everybody there.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเนยรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเนยก็มีน้อง Honda City จะมารีวิวให้ดูนะคะ ก็คือเจ้าตัวคันนี้เลย คันนี้นะคะน้องก็จะมาในคันสีขาวเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าของน้องเนี่ยก็เป็นโครเมียมคาดขึ้นมายันไฟหน้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องตัวไฟนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นลายรังผึ้งให้อีกด้วยนะคะ พร้อมรูระบายอากาศให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างของน้องกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยก็ยังเป็นล้อกระทะอยู่นะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะมาในขอบ สิบห้า เลยนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่ข้างแก้มค่ะ แล้วก็น้องคันนี้บอกเลยว่าชุดแต่งสเกิร์ตจัดเต็มให้รอบคันเลยนะคะสำหรับน้องซิตี้ตัวนี้เนาะแล้วก็กระจกนะคะยังเป็นของเดิมจากโรงงานอยู่เลยนะคะ เบ้ามือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้เนาะฝาเติมน้ำมันนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมืออย่างนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของด้านตัวท้ายของน้องคันนี้นะคะ น้องก็จะมีสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยน้องจะมาในแบบสองโคมนะคะ ก็คือแยก layer มาให้แล้วจะอยู่ที่ฝากระโปรงอันนึงเนาะแล้วก็อยู่ที่ตัวรถอันนึง มีระบบรักษาความปลอดภัยเซ็นเซอร์หลังมาให้อีกสองจุดแล้วก็สเกิร์ตอย่างที่น้องเนยแจ้งไปนะคะ ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ เราก็ได้ทำความสะอาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำยากันสนิมให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ในของรถตัวนี้คันนี้นะคะ น้องก็เป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วสามารถเปิดฝากระโปรงได้เลยที่รีโมทเพียงแค่กดค้างไว้น้องก็จะเด้งขึ้นแล้วเราก็งัดเท่านั้นก็เป็นที่เพียงพอแล้วนะคะ ยางนะคะยังสามารถใช้งานได้ปกติดีอยู่เลย แล้วก็คันนี้พื้นที่เก็บของข้างในกว้างขวางมีถาดรองของมาให้อีกด้วยนะคะเนาะกันอะไรแปะเปื้อนเนาะแล้วก็แม่แรงยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างครบคันแล้วนะคะสำหรับน้องคันนี้เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวด้านในของรถคันนี้กันบ้างดีกว่า เข้ามาในส่วนของตัวด้านในของน้องคันนี้นะคะ น้องก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำหมดเลยนะคะ ฝั่งประตูนะคะก็จะมีที่พักแขนมาให้เนาะแล้วก็กระจกเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ มีออโต้หนึ่งบานก็คือบานคนขับอย่างนั้นเองนะคะเนาะแล้วก็น้องคันนี้มีโหมด econ มาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้ามาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย หน้าจอนะคะน้องเป็นแบบตัวเรือนไมล์บวกดิจิตอลนะคะ ก็จะแสดงทั้งเลขไมล์เกียร์นะคะ แล้วก็เวลาแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ คอนโซลหน้าของน้องนะคะ มีพื้นที่วางของได้ใช้สอยได้เยอะเลยนะคะ ส่วนคอนโซลกลางของน้องเนี่ยก็เจอกับแอร์ไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็พวกเครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียงน้องก็จะรับคลื่นวิทยุไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ วี เอส หรือว่า ยู เอส บี นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัว S นะคะ เป็นตัวรองท็อปเนาะยังไม่ท็อปก็เลยยังไม่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction กับจอ touch นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะคะ เป็นแบบ manual อยู่นะคะ ซึ่งอัปเกรดมาใหม่แล้ว แล้วก็ power outlet จะอยู่ทางด้านล่างนะคะ พร้อมกับช่องใส่ของให้อีก สอง ช่องนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบาย เบรกมือน้องยังสามารถใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งคันเลยเดินด้ายมาได้มาด้วยด้ายสีแดงนะคะเนาะก็ตัดกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนเพดานนะคะ ก็อาจจะมีรอยเจิมมาให้แล้วนะคะ แล้วก็บังแดดน้องนะคะ มีกระจกมาให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้พร้อมกับไฟตรงกลางนะคะเนาะเดี๋ยวนี้เราไปดูในส่วนของตัวด้านหน้าของน้องกันบ้างดีกว่า ในส่วนของตัวห้องเครื่องของน้องคันนี้นะคะ ก็ยังเป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีหรือว่าเม็ดอาร์คนะคะ รถคันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็น้องคันนี้มี เอ บี เอส จุดกระจายแรงเบรกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวเครื่องน้องนะคะ เป็นเครื่อง i-VTEC ค่ะ สี่สูบหกวาล์วอย่างนั่นเองนะคะ ในอุปกรณ์ที่ใส่ของเหลวต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นของเดิมยังสามารถใช้งานได้ดีนะคะ ไม่มีการเสื่อมสภาพเลย แบตเตอรี่นะคะโอ้โหสตาร์ททีเดียวก็ติดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาเลยที่ช่องทางนี้นะคะ ทาง มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ มีการรับประกัน สิบ ปี หนึ่งแสนกิโลให้กับคุณลูกค้าค่ะด้วยนะคะ แล้วก็มี warranty ว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้มาอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ น้องเนยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเนยด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้น้องเนยก็ต้องขออนุญาตลาพี่ทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย